เป็นตัวแทนของละครเล่ลับสลับร่างค่ะ เรื่องนี้ถ่ายไปถึงไหนแล้วคะ หรือปิดแล้วหรือยังไง
จริงๆ ตอนนี้ถ่ายไปประมาณซีนหนึ่งครับผม4คิวครับ แต่ว่าจริงๆแล้วคือเพิ่งผ่านช่วงพี่ตอนนี้คือพี่ณเดชน์เพิ่งกลับมา
เพิ่งเริ่มถ่าย
แล้วก็กำลังจะเริ่มเขาเรียกว่า
เปิดกล้องก็อย่างจริงจังแล้วเนาะ
ใช่ครับผมพรุ่งนี้เราก็จะไปเวิร์กช็อปกันแบบเวิร์กช็อปใหญ่อีกรอบหนึ่งครับ
สำหรับคู่เรามันจะเป็นยังไงครับในเรื่องนี้
ผมว่ามันเป็นเรื่องความสัมพันธ์ของคนที่ไม่ยอมแพ้มากกว่า คนที่ไม่ยอมแพ้ทั้งสองฝ่ายในแบบในสองมุมอะไรเงี้ย คนนึงก็ไม่ยอมปล่อย อีกคนนึงก็ไม่ยอมเลิกตามอะไรอย่างงี้ มันก็จะมีเคมีที่ทำให้เกิดความกุ๊กกิ๊กออกมาอะไรอย่างงี้มากกว่าครับผม
แสดงว่าถ้า on air ไปได้จิ้นกันแน่นอน
อันนี้น่าจะต้องแล้วแต่คนดูนะฮะ
ไอละครับเป็นยังไงบ้างมาร่วมงานในเรื่องนี้
ค่ะก็เป็นครั้งแรกเลยเนาะที่ได้ทำงานละครก็รู้สึกดีใจมากค่ะแล้วก็ เมื่อกี้ก็ตื่นเต้นมากด้วยบนรันเวย์ก็แต่ก็ดีค่ะออกมาได้ดีค่ะ
คาดหวังกดดันยังไงคะ
คาดหวังกดดันยังไงก็จริงๆเราทำเต็มที่ในส่วนของนักแสดงอะค่ะก็พยายามจะตั้งใจทำทุกอย่างให้เต็มที่อยู่แล้วค่ะก็หวังว่ามันจะออกมาดี
ตอนนี้เสร็จมาพอสมควรแล้วครับ แต่ว่ามันยังออกมาไม่จบเรื่องครับ แต่ว่าน่าจะ เกือบครึ่งเนาะเกือบครึ่งครับ
ค่ะ
ครับผมยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะฮะกับละครเล่ลับสลับร่างนะครับผมก็ฝากให้กำลังใจพวกเราทั้ง4คนด้วยฮะทั้งผมทั้งพี่ไอซ์พี่ณเดชน์พี่ยาย่าด้วยนะครับผมยังไงก็อดใจรอนิดนึงนะฮะรับรองว่าเราจะเต็มที่ให้มันออกมาดีแน่นอนครับ
ค่ะ ค่ะ